เออค่อยๆโรยนะอ้าวค่อยๆโรยอย่างห่างหน่อยเอาบางบาง การโรยบาง
นี่คือการปลูกผักชี
การ มีการปลูกผักชีนะ
โรยเม็ดไปก่อน
โรยเม็ดไว้แล้วก็ตามตามหลังอ้าว บางๆไว้ เออ
ลุงฝนเตรียมดินไว้กี่วันคะเนี่ย
ครับเออเตรียมไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะ
อ๋อน่าไง
ครับเตรียมไว้ทำปุ๋ยเออตักปุ๋ยก่อนเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
เนี่ยเตรียมดินไว้หมักไว้
เออ บางตุ้งนะ
อันนี้คืออะไรคะ อ๋อกวางตุ้ง
เออบางตุ้งนะดูเอาเม็ดมันเม็ดมันเล็กหน่อยอ่าดูนะอ่าโรยบางๆเออ บางๆนะร้อนแดดเออแป๊บนึงไปนะร้อนแดด
เออนี่มันแป๊บเดียว ดูไว้ดูไว้นี่ดูไว้
เออดูไว้นะ
อันนี้กวางตุ้งนะคะเด็กๆมาตรงนี้มั้งค่ะพี่ฝน
เออนี่กวางตุ้ง อ่า เออนี่บางๆนะ
ยืนเลย
บางๆบางๆ
เม็ดมันน้อยมัน
มาเออนั่นแหละ
เออเออนั่งลงเออ
เออวางเลย
นั่นแหละเออ
บางๆ
นั่นแหละลูกมาเลยใครใครอยากลองทำมาลูกมา
เออ เออลองดูเอาเดินบางๆเนี่ย
เออลองดูสิ
มาจะทำไหม
บางๆไว้
เออใครอยากทำไปทำ
เออมา
เออเดินลงบางๆไว้
น้องอยากทำเหรออ่ะน้องอยากทำไป
เออครับ
พอแล้วแล้วมันคันเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวคัน เดี๋ยวคัน เอาให้พี่ๆดีกว่า
พอแล้วพอแล้วไอ้นี่ยิ่งไม่
เออ
เอาอยากทำก็ไปจีจี้อ่ะน้องมานี่น้องมานี่
แล้วเลยผิว
เนี่ยเออบางๆเออ
นี่เมติอะไรน่ะ
ไม่ตีไร
เม็ดผักชีสีอะไร
ชมพูมันมีอะไรคะสีชมพูมันคืออะไรคะ
ชมพู
ภาษาอังกฤษเรียกอะไรเด็กๆ เออ
เออเออ
เม็ดสีชมพูมันคือเม็ดผักชีแต่ว่าสีชมพูนะมันคือยาเขาเคลือบยาไว้
เอาละ
อ๋อ
เออมันเป็นผัก
อืม